สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แม่บวรลักษณ์ทำผ้าคลิปผ้าไหมมือสองนะคะคุณแม่ทำคลิปผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะปล่อยไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะ ค่ะรอบนี้เป็นคลิปที่สองนะคะเดี๋ยวคุณแม่หยิบยกบอกราคาขึ้นไปเลยนะคะ ค่ะเป็นราคา700 บาทนะคะคลิปนี้นะคะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะราคา700 บาทนะคะผืนนี้ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนนะคะ700 บาทนะคะนิ่มทุกผืนค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะราคา700 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะ700 บาทค่ะ ค่ะสวยงามมากนะคะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะ ถ้าคุณยายไม่เห็นก็รอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆคุณยายขออภัยนะคะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะแม่บอลรักผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะหมายเลข39ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่700 บาทนะคะ ค่ะผืนนี้ก็700 บาทนะคะ ค่ะเป็นไหมมือสองนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะ คนตัวเท่ากับคุณยายนี่แหละค่ะเจ้าของผ้าผืนนี้นะคะ ค่ะออกโทนสีสดนะคะค่ะสีส้มค่ะ ค่ะราคา700 บาทค่ะ เอาไปตัดเป็นกระโปรงก็สวยค่ะชุดยาวก็สวยนะคะ ค่ะเป็นผ้านุ่งเลยก็ได้ค่ะแล้วแต่ตามใจค่ะ ตามใจ FC ของคุณยายทุกท่านนะคะ ค่ะ FC น่ารักของคุณยายทุกท่านวันนี้คุณยายได้ผ้าไหมมือสองมาขึ้นคลิปนะคะ ค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ FC ของคุณยายทุกท่านนะคะ ที่รอคอยผ้าไหมมือสองทักคุณยายมาทุกวันนะคะผ้าไหมมือสอง คุณยายให้กดติดตามกดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพราะว่าเวลาคุณยายทำคลิปจะได้ทันเพื่อนนะคะ ค่ะ700 บาทนะคะ ค่ะให้กดติดตามนะคะ add ไลน์ให้ลูกให้หลานทำให้ก็ add ไลน์นะคะ ค่ะผืนนี้ก็700 บาทนะคะหมายเลข30นะคะ ค่ะสภาพใหม่สภาพดีไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ราคา700 บาทนะคะ ค่ะคลิปนี้เป็นคลิป700 บาทเป็นสีม่วงนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะ700 บาทนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะเดินหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะซื้อมาขายไปค่ะพาลูกพาหลานทำซักรีดผ่านการซักรีดนะคะ ค่ะผ่านการซักรีดแล้วก็ ค่ะผ่านการซักรีด แล้วก็มาขึ้น YouTube นะคะ ค่ะของคุณแม่บวรลักษณ์คุณแม่รักนี่ค่ะเป็น YouTube นะคะ ลูกค้าทักคุณแม่มาอยู่เรื่อยค่ะหน้าเฟซหน้าไลน์อย่างไงคะ คุณยายไม่ได้ถ่ายไม่ได้ลงเฟซนะคะคุณยายเป็น YouTube นะคะ ค่ะให้กดแต่ทาง YouTube นะคะกดติดตามทางช่อง YouTube นะคะ ค่ะผ้าผืนนี้ผ้าคุณยายกำลังเพิ่งเคยเห็นเคยเจอนั่นแหละตั้งแต่หาผ้ามานานแล้วค่ะ ค่ะเป็นผ้ายกค่ะผ้ายกดอกเป็นลายเขาบอกว่าลายราชวัตรนะคะ ค่ะแต่เป็นผ้าไหมนะคะนิ่มนะคะหนาค่ะนิ่มหนาราคา700 บาทนะคะ เป็นผ้ายกดอกเขาบอกว่าลายราชวัตรยกดอกนะคะ ค่ะเนื้อผ้านี้สวยงามมากค่ะเนื้อผ้าหนาแน่นนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่700 บาทนะคะเป็นยกดอกนะคะดูใกล้ๆนะคะ ค่ะยกดอกค่ะราคาอยู่ที่700 บาทค่ะ ค่ะยกดอก700 บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าไหมมือสองแต่หนามากค่ะ คุณยายเพิ่งเคยเห็นเนี่ยค่ะลายราชวัตรแล้วก็ยกดอกค่ะ ค่ะราคา700 บาทนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะยกดอกค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะ700 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ราคา700 บาทนะคะหมายเลข14นะคะ ค่ะ700 บาทค่ะ ริมมันค่ะคุณลูกค้าจะคุณยายจะอธิบายค่ะเพราะว่าคุณยายเคยเจอส่งของให้ลูกค้านะคะ ค่ะ ริมค่ะริมผ้านะคะที่มองเห็นแบบนี้นะคะริมเชิงล่างเชิงบนนี้ไม่ใช่ผ้าขาดนะคะ เป็นรอยผังค่ะเป็นรอยสะดึงนะคะถ้าคนโบราณคนเฒ่าคนแก่จะเรียกผังนะคะการทอผ้านี้ ถ้าเรียกในอันนี้ว่าสะดึงนะคะสะดึงยันค่ะให้มันตึงนะคะให้ผ้ามันตึงนะคะ ค่ะการทอผ้านะคะไม่ใช่ค่ะวิธีทำง่ายๆนะคะทำหลายขั้นตอนนะคะ ค่ะสะดึงบางอันก็สะดึงยันนี่ก็มันก็เลยเป็นรูๆนะคะเชิงล่างเชิงบนนะคะ ค่ะไม่ใช่ผ้าขาดนะคะลูกค้าเข้าใจนะคะคุณยายชี้แจงทุกจุดนะคะเป็นรอยสะดึงปักนะคะเชิงล่างเชิงบนนะคะ ค่ะ700 บาทนะคะผ้าผืนนี้นะคะราคา700 บาทค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะนิ่มมากค่ะเป็นลายนกยุงนะคะ ค่ะ ค่ะเป็นลายนกหันหน้าเข้ากันนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่700 บาทนะคะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะ700 บาทค่ะ ราคา700 บาทนะคะ ค่ะคลิปคุณทายายทำเป็นคลิปเป็นคลิปนะคะไม่ให้สับสนนะคะ ค่ะนี้ก็700 บาทเหมือนกันนะคะเป็นเหมือนช่องทางน้ำไหลนะคะเป็นผ้าลายโฮนนะคะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะราคา700 บาทนะคะ ค่ะ หมายเลข22นะคะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ เอาไปตัดเป็นกางเกงก็สวยตัดเป็นกระโปรงก็งามนะคะแล้วแต่ความเหมาะสมของท่านนะคะ ค่ะคุณยายเอามีของสวยงามมาฝากนะคะ ค่ะ ราคา700 บาทนะคะไปตัดเป็นกางเกงตัดกระโปรงก็สวยผ้าไหมมือสองมีแต่คำว่านิ่มนะคะ ค่ะนิ่มทุกผืนสวยทุกผืนนะคะ ผ้าไหมมือสองนี่หายากมากค่ะคุณยายยอมรับเลยค่ะว่าหายากค่ะ ค่ะเพราะว่า ผ้าไหมนี่แต่ละผืนนี่เขาไม่ได้นุ่งค่ะไม่ได้นุ่งวันสองวันชำรุดไอ พอที่จะได้เอามาไอขายให้คุณยายเดินหาซื้อนะคะ ค่ะบางท่านก็ผืนหนึ่งก็ ถ้าคุณยายเนี่ยก็ค่ะผืนหนึ่งใส่ได้เป็นสิบสิบปีนะคะแต่ละผืนท่านยังมีผ้าเก่ามาขายให้คุณยายเลยค่ะคุณยายก็ยังงงเหมือนกันแหละค่ะคนบางคนไปหาวันละผืนก็ยังไม่ได้นะคะผ้าไหมมือสองนะคะ นี่ค่ะหมายเลข33นะคะ700 บาทนะคะ เป็นหางกระรอกค่ะเป็นตาสก๊อตหางกระรอกนะคะ ไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันคุณยายเรียกผ้าหางกระรอกนะคะทางบ้านคุณยายนะคะ ค่ะมีน้ำหนักมากค่ะ ค่ะหมายเลข33นะคะผ้ามีน้ำหนักนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันหมุนใส่กันเขาเรียกว่าผ้าหางกระรอกค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ700 บาทนะคะเนื้อผ้าหนาแน่นมากค่ะ หางกระรอกนะคะ700 บาทนะคะ ค่ะเนื้อผ้าแน่นค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะนี่ก็หางกระรอกนะคะ ส่วนมากทางเขมรลงไปนี้ส่วนมากจะนิยมใส่ผ้าหางกระรอกค่ะ ทำเป็นตาสก๊อตเล็กๆนะคะตาสก๊อตแล้วก็หางกระรอกนี่ค่ะ ของแท้จะมีดอกหญ้าติดด้วยค่ะของแท้ของเก่าของโบราณนะคะ ค่ะเนื้อผ้าหนามากค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะผ้าหางกระรอกแต่ละผืนนะคะ ค่ะไหมสองเส้นหมุนใส่กันตีเกลียวมาเป็นว่าเขาเรียกว่าผ้าหางกระรอกค่ะ ราคาอยู่ที่700 บาทนะคะหางกระรอกพวกนี้ค่ะ ค่ะในสภาพคุณยายซื้อมานะคะค่ะ เป็นผ้าหางกระรอกหมายเลข22เอาไปตัดเป็นกางเกงสวยงามมากคุณยายก็เห็นเขาตัดค่ะ ตัดเป็นกางเกงทรงตรงหรือตัดเสื้อก็ได้ค่ะ ค่ะผ้าหางกระรอกตัดเสื้อคลุมแล้วก็ตัดชุดยาวเหมือนคุณยายก็โอเคนะคะ ค่ะราคา700 บาทนะคะคลิปนี้คลิปละ700 บาทค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะหมายเลข10นะคะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ อันนี้ค่ะคุณยายจะให้ดูสองด้านนะคะ แกบอกว่าแกคนตัวใหญ่นะคะ แกมัดหมี่บางท่านนี่ก็มัดหมี่บางท่านก็ เวลาท่านมัดไปนี่ก็บางทีท่านก็ เล็งเป้าไปมันไม่พอดีผืนนะคะ ก็เลยว่ามาต่อค่ะ ก็ป้ายแบบนี้ก็มองไม่เห็นนะคะ ค่ะก็หายไปนะคะอยู่ข้างในนะคะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะหลบเขาอยู่ข้างในก็มองไม่เห็นนะคะนิดเดียวนะคะ ก็เป็นผ้าไหมเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าไม่ได้เป็นรอยต่อนะคะท่านทอติดกันไปเลยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่700 บาทนะคะค่ะเป็นผ้าลายไทยนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะใส่ออกงานขาวดำก็ได้นะคะผ้าผืนนี้นะคะ ค่ะเพราะว่ามันสีเข้มค่ะ ค่ะราคา700 บาทนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนเนื้อผ้าหนามากค่ะ สภาพใหม่นะคะสภาพดีนะคะผ้าผืนนี้นะคะ แกใช้งานแกบอกว่าใช้แค่3 ครั้งนะคะ ค่ะก็ออกมาขายให้คุณยายนะคะ ค่ะบางท่านก็ขัดสนเรื่องการเงินนะคะแล้วก็ได้นำผ้าที่นุ่งถือค่ะ บางท่านก็คุณยายตามหาซื้อตามหมู่บ้านก็น่าสงสารเหมือนกันนะคะ ผ้าทั้งๆที่นุ่งอยู่ทุกวันก็ได้เอาออกมาขายค่ะ ส่วนมากเป็นอย่างนี้ค่ะตามที่คุณยายไปหาซื้อนะคะ ค่ะนุ่งทุกวันยังแบ่งออกมาขายได้เพราะว่าการขัดสนด้านเรื่องเงินนะคะเลี้ยงหลานบางท่านก็เลี้ยงหลานนะคะ ค่ะเลี้ยงหลานพ่อแม่ก็บางท่านก็ส่งนมไม่เพียงพอนะคะ ค่ะหมายเลข37นะคะสภาพใหม่นะคะผ้าผืนนี้ใช้งานแค่ครั้งเดียวนะคะ ราคา700 บาทค่ะเจ้าของเขาก็ตัวไม่ค่อยใหญ่นะคะเท่าคุณยายนะคะ ค่ะ700 บาทนะคะผ้าผืนนี้ค่ะ ค่ะใช้งานแค่ครั้งเดียวค่ะสภาพดีสภาพใหม่ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะเวลาคุณยายถ่ายทำคลิปจะได้เห็นคุณยายเร็วๆจะได้ทันเพื่อนนะคะ ค่ะบางท่านก็ทักมาส่วนมากมีแต่ผ้าหมดก่อนนะคะผ้าไหมมือสองจะไม่ค่อยพอกันนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่700 บาทนะคะคลิปนี้นะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ให้กำลังใจคุณยายอยู่นะคะ ค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านมีแต่คำว่ารวยๆทุกท่านค่ะ